ปลูกผักขายรายได้ดีเช็คราคาผักวันนี้สำรวจราคาผักวันนี้ประจำวันที่13มีนาคม2566ราคากวางตุ้งใบวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมราคากวางตุ้งดอกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคากวางตุ้งใต้หวันวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมราคากะหล่ำดอกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัม ราคาการะลำปลีแตงผลวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมราคากระลำปลีไม่แตงผลวันนี้17บาทต่อกิโลกรัมราคากระลำปลีม่วงวันนี er ้45บาทต่อกิโลกรัมราคากระลำหัวใจวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคาคณะต้นวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมราคาคณะยอดวันนี้30บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุยแตงผลวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แตงผลวันนี้10บาทต่อกิโลกรัมราคาผักกาดหอมวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมราคาผักกาดเขียวปลีวันนี้23บาทต่อกิโลกรัมราคาผักบุ้งจีนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคาผักบุ้งน้ำมัด25กรัมวันนี้60บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งนามัดสิบกร,รมัมวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมราคาผักขึ้นช่ายวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมราคาต้นหอมวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมราคาผักชีฝรั่งวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมราคาผักชีลาววันนี้ห0บาทต่อกิโลกรัมราคาผักชีไทยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมราคารากผักชีวันนี้60บบาทต่อกิโลกรัมราคาใบสะระแหน่ วันนี้ห0บาทต่อกิโลกรัมราคาใบกะเพราวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมราคาใบกุยช่ายเขียววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมราคาใบยี่ราวันนี้80ดิบาทต่อกิโลกรัมราคาใบแมงลักวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมราคาใบโหระพาวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคาต้นกระเทียมวันนี้เจบาทต่อกิโลกรัมราคาผักกาดแก้ววันนี้80ดสิบาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหางหงวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาดอกกุยช่ายวันนี้แปดิบาทต่อกิโลกรัมราคากุยช่ายขาววันนี้ร้อยห้าสิบาทต่อกิโลกรัมราคาดอกหอมวันนี้สี่สิบาทต่อกิโลกรัมราคาใบมะกรูดวันนี้เจ็ดสิบาทต่อกิโลกรัมราคาใบชะพลูวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาต้นตะไคร้วันนี้สาสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคากะชายซอย วันนี้45บาทต่อกิโลกรัมราคากระชายหัววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมราคาขาอ่อนวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคาขาแก่วันนี้35บาทต่อกิโลกรัมราคาขิงซอยวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคาขิงหัววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคาขิงอ่อนวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมราคาพริกขี้หนูสวนหอมวันนี้200บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกกะเรียงวันนี้ร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาพริกจินดาเขียววันนี้สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคาพริกจินดาแดงวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาพริกซุปหอมเขียววันนี้สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคาพริกซุปหอตแดงวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาพริกชี้ฟ้าเขียววันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาพริกชี้ฟ้าแดงวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนเขียววันน anyway ี้42ิบบาทต่อกิโลกรัมราคาพริกยอดสนแดงวันนี้45่บาทต่อกิโลกรัมราคาพริกยำขาววันนี้ห0บาทต่อก hm ิโลกรัมราคาพริกยำเขียววันน yeah ี้ห0บาทต่อกิโลกรัมราคาพริกยำแดงวันนี้ห0บาทต่อกิโลกรัมราคาพริกหยวกวันนี้เจบาทต่อกิโลกรัมราคาพริกเหลืองวันนี้หนึ่งบาทต่อกิโลกรัมราคาพริกไทยอ่อน วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมราคาถั่วฝักยาววันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคาถั่วพูวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมราคาถั่วลันเตาวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมราคา,ล,า,า,คาลูกนำเต้าวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมราคาบวบงูวันนี้าาา26บาทต่อกิโลกรัมราคาบวบหอมวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมราคาบวบเหลี่ยมวันนี้15บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวอ oh. ่อนวันนี้1ิบาบาทต่อกิโลกรัมราคาฟักเขียวแก่วันนี้1ิบบาทต่อกิโลกรัมราคามรากีนกวันนี้35มิบาบาทต่อกิโลกรัมราคามราจีนวันนี้24ิบบาทต่อกิโลกรัมราคามรากอดิบวันนี้22ิบบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือพวงเด็ดขั่ววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้ววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือม่วง วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือยาววันนี้26ิบบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขอลายวันนี้25ิบาบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือลิงวันนี้25ิบาบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือสดิ้งวันนี้25บ้าบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือไข่เต่าวันนี้25ิบ้าบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือเปาะวันนี้1ิบบาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือเหลือง วันนี to to. <benim language> ้25บาทต่อกิโลกรัมราคาแตงกวาเบอร์กลางวันนี้1ิบบาทต่อกิโลกรัมราคาแตงกวาอ่อนวันนี้1ิบาบาทต่อกิโลกรัมราคาแตงร้านวันนี้1ิบาบาทต่อกิโลกรัมราคาแตงไทยอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคาแตงโมอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมราคาพริกหวานแดงวันนี้120่บบาทต่อกิโลกรัมราคาพริกหวานเหลืองวันนี้120่บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟากักทองคางโคกเบอร์เล็กวันนี้13บาทต่อกิโลกรัมราคาฟักทองคางโคกเบอร์กลางวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมราคาฟักทองคางโคกเบอร์ใหญ่วันนี้22บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือเทศทอเขียววันนี้24บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือเทศท้อแดงวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือเทศทอแดงปนเขียววันนี้24บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศราชินีวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือเทศสีดาวันนี้45่บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือเทศเนื้อวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมราคาผักกระเฉดมัด10กรัมวันนี้150บาทต่อมัดราคาผักปลังวันนี้30บาทต่อกมราคาดอกสลิดวันนี้180บาทต่อกิโลกรัมราคาผักหวานบ้าน วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมราคาผักหวานป่าวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมราคาหัวปลีวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมราคาใบบัวบกวันนี้35บาทต่อกรัมราคาสายบัวลอกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรดเอวันนี้160บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรดบีวันนี้ร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรดซวันนี้ร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาหัวไชเท้าวันนี้สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมราคาหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กวันนี้ร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมราคากระเทียมไทยเบอร์กลางวันนี้ร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่วันนี้ร้อยเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ราคาแครอทไทยวันน uh AH right. ี้20บาทต่อกิโลกรัมราคาหอมหัวใหญ่ไทยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมราคามะนาวเบอร์เล็กวันนี้พันสามร้อยบาทต่อกิโลกรัมราคามะนาวเบอร์เล็กวันนี้พันสามร้อยบาทต่อหกร้อยลูกราคามะนาวเบอร์กลางวันนี้พันเก้าร้อยบาทต่อห้าร้อยลูกราคามะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้สองพันสามร้อยบาทต่อสี่ร้อยลูกราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้สองร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัม ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลางวันนี้260บาทต่อ5กิโลกรัมราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้300บาทต่อ5กิโลกรัมราคาเห็ดกระด้างวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดขอนขาววันนี้200บาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดนางฟ้าวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานวันนี้140บาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้80บบาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์กลางวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมราคากระเจี๊ยบเขียววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมราคาผักชะอมวันนี้25บาทต่อกรัมราคาเรดิสวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมราคาดอกแควันนี้40บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็กวันนี้1ิบาบาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลางวันนี้1ิบบาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่วันนี้20่บาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็กวันนี้9าบาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลางวันนี้1ิบบาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่วันนี้20่บาทต่อกิโลกรัมราคามะรุมปอกเปลือกวันนี้50บบาทต่อกิโลกรัมราคามะรุมไม่ปอกเปลือก วันนี้30มบาทต่อกิโลกรัมราคากล้วยน้ำว้าเบอร์เล็กวันนี้1ิบบาทต่อหวีราคากล้วยน้ำว้าเบอร์กลางวันนี้25ิบาบาทต่อหวีราคากล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่วันนี้30บาทต่อหวีราคากล้วยหอมดิบเบอร์เล็กวันนี้320่บบาทต่อเข่งเข่งละเจดหวีราคากล้วยหอมดิบเบอร์กลางวันนี้350บาทต่อเข่งเข่งละเจดหวีราคากล้วยหอมดิบเบอร์ใหญ่ วันนี้550บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีราคากล้วยหอมสุกเบอร์เล็กวันนี้250บาทต่อเข่งเข่งและเจดหวีราคากล้วยหอมสุกเบอร์กลางวันนี้270บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีราคากล้วยหอมสุกเบอร์ใหญ่วันนี้350บาทต่อเข่งเข่งและเจดหวีจบการรายงานสรุปราคา,าคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านได้เห็นว่าทลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกําลังใจด้วยนะครับสาหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสําหรับคลิปนี้สวัสดีครับ